มา ค้นหาทีมที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับตำแหน่งแครี่นะครับท่านผู้ชม
เอาละครับ เราจะเล่นตัวไหนเนี่ย จะมีตัวมาดู
คุณนัทจะเล่นอะไร ไวโอเลตเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
เออเล่นตัว
ผมเล่นอะไรเดี๋ยว
ไม่เอาเที่ยวกับยอน
เมื่อเทกยอนเนาะ
ใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวใหม่ได้ ผมจัดให้ครับ ราวิล
มาครับ เอาแครี่นะทุกคน
แน่นอน
ความเป็นหนึ่ง แครี่
Three, two, one, go!
มามามา
เดี๋ยวเราต้องฟาร์มก่อน แยกกันฟาร์มเลยคนละแถว
จัดไป
โอ้ยเข้าไปฟาร์มสายสี่
มา
ไปไหนครับ เก็บเก็บเอ้ย
ใคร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 สีอะไร
มีคนซ่อนอยู่ในพุ่มว่ะ
เฮ้ย เอลสัว ยังไง เราเจอสีอะไร เจอสีแดงครับ เจอสีแดงครับ เฟิร์สบัตรไปแล้วครับท่านผู้ชม เอาดิ ลุมดิ ยังไงนัด นัดยังไง โอ้
นี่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 ก่อนนี่ก่อน I'm sorry
อุ้ย เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
เก็บเลือดเก็บเลือด เฮ้ย
ไปสีเขียวที่หนึ่ง
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เออได้อยู่
Play safe ครับ เล่นแบบ play safe เก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อน ปั๊มเงิน
รอด้วย
เฮ้ยมีคนหลงมีคนหลงมีคนหลง
อุ้ย
เอาดิครับเอาดิครับตอนนี้
ไม่นะ เออ มึงกูหลบอยู่ข้างหลังนะเว้ย
<laughs> อยู่ไหนเพื่อน
เลือดหมดเลือดหมดเออเออ จัดการมัน ได้ไหม
อุ้ย
ยอดกลับบ้านไปกลับบ้าน
เยี่ยม แล้ว
กลับบ้านไปก่อนกลับบ้านไปก่อน
ไม่มีเลือดวะ
วะ โอ้ยนู่น
โกเลมเหรอ โกเลมโกเลม เฮ้ยมีคน เลือดยังไม่มาเฮ้ยเลือดมาแล้ว โอ้โห โอ้โห สีเขียววะ เราเจอคู่ปรับแล้ววะ
ได้ละ
สีเขียววะ
เราจะประมาทไม่ได้
กันลอกกับไวโอเลต
เออ ล็อกหัว โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย อ้าว
อ้าวไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลากกันอย่างเดือด
โอ้ยเหนื่อยอะทุกคน
<laughs> เราบุกขวาบ้างไหมเราบุกบนอย่างเดียวเลย
เออเออเออ
ไปขวาบ้าง
ขวาน่าจะเจอ คู่กับเรากับไว
Surprise, motherfucker.
นี่ไง
นี่อ่ะนี่อ่ะ
โอ้ดักอยู่
นี่อ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ
เออ
โอ้โห
ไม่รอด
ผมพิษบาดแผลไม่ไหววะ ต้องเอาดูเลือดใหญ่มาสู้อะ
สูสีอยู่สูสี
เก็บโกเลม โกเลมสำคัญ อุ้ย เฮ้ยดาช่วย เอา เอ้ยกลับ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 
เฮ้ย เฮ้ยมันเกิดมันเกิด
เกิดแล้ว ช่วยอีกช่วยอีกเออ
เอ
เติมได้ก่อน
อมาครับแซงรู้เว้ย
ใจเย็นใจเย็น
เออเขาบอกกันเขาบอกกันตรงกลาง
จะโดนลุมหรือเปล่า อีกไม่ได้
เจ๊
ตรงนี้กูว่าน่าจะสีเขียววะนี่อะสีเขียวจริงด้วยเชี่ย
ระวังเลย
Okay.
สีเขียวเราต้องไปตุ๋ยสีเขียวไว้
นะสีเขียวไปกลางนะ
นี่ไอ้สีเขียว ไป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  โดนเอาสีเขียวเหรอสีเขียวเหรอ โกเลมโกเลมโกเลม
เราต้องฆ่าเฟนิกซ์เว้ย เฟนิกซ์น่าจะเพชรได้กว่าเยอะ
อืม
Boring.
ก็ดูเลือดใหญ่แล้ว
Anyone I can talk to?
เฮ้ยระบุฐานเขาแล้ววะ
เฮ้ยกระตุกเกี่ยวกระตุกดิ
เอาดิเอาคาบอเอาไป
โอ้ติดกระตุก
ไหนไหวไหมนัด เฟนิกซ์วะ
ได้อยู่นะมึงมึงมีเกิดนี่
เออ
I believe in Veda.
ไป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 
เฟนิกซ์โดนสตาร์นัดเอาไอ้พ่อ กูดูดเลือดแรงกูดูดเลือดแรง
เฮ้ย มึงต้องห้ามตายนะ
อีกสองอาทิตย์วะ
Surprise, motherfucker.
ระวัง ส่งธนูไปช่วย
รีบมารีบมา
Okay.
เออ เก็บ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 เพชร
เขามาละสีเขียว
โอ้ยมันมาหาเรา มันมาหาเราระวังด้วย
เราเห็นเขา
Okay.
เราเห็นเขาเอาเอาเอาเราเห็นเขา เอ้ย เอาดิเอาดิล้างนัดล้าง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  เอ้ยเอาดิเอาดิยี่สิบหกแล้วยี่สิบหกแล้วยี่สิบหกแล้วใจเย็น
This is the last round.
สีฟ้าว่ะ สี่เก้าวินัด เอานัดเอา เอาเพื่อน เอ้ยเอ้ยแต้มเดียวนัดเร็ว
Mildar, I can sleep till three in the afternoon.
เฮ้ยนิดเดียว
I believe in Veda. Stay away.
เฮ้ยเอาดิ ไอ้เหี้ยแต้มเดียวอีกแล้ว แต้มเดียว สีเขียวเว้ย โอ้โห สีเขียวได้เป็นทีมที่โหดที่สุดสำหรับแครี่นะครับ ได้อันดับหนึ่งไปส่วนผมกับนัทได้อันดับสองครับ สำหรับการค้นหาทีมแครี่ก็สิ้นสุดกันไปนะครับ ก็ที่หนึ่งเป็นทีมสีเขียวครับ ได้ไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด คะแนน ทีมสีเหลืองก็เป็นผมกับนัทได้ไปอยู่ที่ สามสิบ คะแนนครับ สีม่วงได้ไปอยู่ที่ สิบแปด คะแนน และสีฟ้าที่ สิบแปด คะแนน นั่นก็คือพี่เชาและพี่เขียนครับ และสีแดงอยู่ที่ หก คะแนนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ ก็วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ